เด็กตาดำดำก่อนวุฒิ ม.3 จบกศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จั่งพับเก็บวุฒิ ม.3 ย่างนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ซักชุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อกับพ่อผู้หัวหน้าวง แฮ่งดีใจพอยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พ่อ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบ
ถึงแล้ว
กับพ่อผู้หัวหน้า
องค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์
หัวหน้าวงรับเข้า
26 เมษา 2567 นี้เจอกันนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง งานประเพณีบุญบั้งไฟปี 67 พร้อมกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญ พร้อมกันนะครับ รักนะจึงรอ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับทีมงานทุกคนทุกท่านที่จะมาทำการแสดงที่นี่วันที่ 26 เมษา 2567 รอนะ รักนะจึงรอ
กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลังฮ้าน
พาพี่น้องมาสำรวจ สถานที่แสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 26 เมษา 2567 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญ ตำบลไทยเจริญ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้มาสำรวจทางเข้าและทางออกนะครับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่าน ทางเข้าช่องทางนี้ก็ได้นะครับ เข้ามาที่หมู่บ้านไทยเจริญนะครับ อำเภอประคำ FC ทุกคนทุกท่านที่ยังไม่เคยเข้ามาก็สามารถเข้ามาสำรวจก่อนได้นะครับ วันที่ 26 เมษายน 2567 เจอกัน ขออนุญาตใช้เพลงประกอบคลิปเสียงและคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอโทษน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็ทีมงานสาวน้อยบ้านแพงทุกคนทุกท่านด้วย และกับขออนุญาตพ่อโจ แม่นุช เจ้าของผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่นำคลิปนี้และก็เสียงเพลงนี้เข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ ขอประทานอภัยด้วย ไม่เคยทำคลิปสักครั้งนะครับ เกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้เป็นคลิปแรกของช่อง uaichai 2507 ขออนุญาตด้วยนะครับที่นำเสนอผลงานเพลงหอบฝันมาล้างฮ้าน แล้วก็เพลงจบแบบเท่ๆ ขออนุญาตด้วยนะครับ วันที่ 26 เมษายนนี้นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดเลยทีเดียว พบกันพร้อมเพรียงกันนะครับ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทรัพยา อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ หนทางสะดวกครับ เข้าออกง่ายสบายนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกคนทุกท่านสวัสดีนะครับ